เพชรสหรัฐโผล่ปลอบใจครูไพบูลย์แสงเดือน ยังเฮิร์ตหลังเลิกภรรยาเด็กกระต่ายพรรณนิภา โพสต์ช้ำรอคู่ชีวิต เรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งสาวกระต่ายพรรณนิภา กับสามีเจ้าของค่ายเพลงครูไพบูลย์แสงเดือน ที่เพิ่งประกาศแยกทางกัน เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยา เหลือเพียงสถานะพ่อแม่ของลูกไว้เท่านั้น หลังจากที่ใช้ชีวิตคู่มาเกือบ 3 ปี ได้มีลูกชายด้วยกัน1คน ท่ามกลางแฟนๆที่ให้กำลังใจ และสงสัยสาเหตุการเลิกราในครั้งนี้ ซึ่งทางครูไพบูลย์เองก็ยังเสียใจกับการเลิกรากับภรรยาเด็ก แต่ก็พยายามแข็งแกร่งและหันมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง เห็นได้จากโพสต์ล่าสุด เจ้าตัวเข้าฟิตเนสออกกำลังกาย โดยโพสต์แคปชั่นว่าที่ต้องถ่ายรูปแต่หน้ากระจก เพราะไม่มีใครคอยถ่ายให้เหมือนคนอื่น แฮชแท็กอย่าเอาหอยมาหงายจะได้หายหงอย และในขณะเดียวกัน เพชรสหรัฐนักร้องและนักแต่งเพลง ที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งหย่ากับภรรยา และครองโสดเช่นกัน ก็เข้ามาคอมเมนต์ชมว่า หล่อพร้อมปลอบใจว่าโสดเป็นหมู่กันนอกจากนี้ครูไพบูลย์ยังได้แชร์ข้อความให้กำลังใจตัวเองเกี่ยวกับคู่ชีวิต โดยระบุว่าคู่ชีวิตคือคนสองคนที่รักกัน ผูกพันกันและมีความรู้สึกดีๆให้กันเสมอ คอยสร้างความสุขและความทุกข์ให้กันและกัน ยอมรับในทุกๆตัวตนที่เขาและเราเป็นได้ แม้ตัวตนของอีกฝ่ายเราจะไม่ชอบ เราจะรังเกียจมากน้อยแค่ไหนก็ตาม และมันก็มักจะมาคอยทำร้ายกันและกันอยู่เสมอ แต่สุดท้ายทั้งสองคนก็จะไม่ทิ้งกันไปไหน เพราะคู่ชีวิตคือคนสองคนที่ยังคู่กันแม้ว่าลึกๆทั้งคู่อาจจะหมดรักกันไปแล้วก็ตาม หรือจะเบื่อหรือความเหนื่อยต่อกันแค่ไหน แต่ก็จะทิ้งกันไม่ลง จะคอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และจะอยู่เพื่อคอยสร้างความสุขและความทุกข์ให้กันตลอดไป